มาครับ วันนี้เซลล์เจี๊ยบจะพามาชมรถ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับนี่นะฮะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่า รูปแบบของตัวรถมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นนะครับ ไปกันเลยครับ เริ่มจากตัวรถเลยครับตัวถังก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นทรง มาตรฐานตัวเตี้ยโซน standard นะครับ คันนี้กำลังจะส่งมอบครับอันนี้รอติดฟิล์มอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู คุณลักษณะเด่นๆของรถนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ กระจังหน้านะครับตัวกระจังหน้านะครับก็จะปั๊มตัว ยี่ห้อมิตซูแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ พร้อมกับโลโก้แบบโครเมียมนะครับผม ไฟหน้านะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟหรี่นะครับส่วนไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟหน้าก็เป็นแบบ multi-reflector นะครับเพิ่มความส่องสว่างนะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าเป็นมิตซูที่ใส่มาให้เลยนะครับ ตัว คิ้วเนี่ยได้เป็นโครเมียมนะครับโครเมียมเพิ่มความหรูหรา โดดเด่นนะครับสวยงามนะครับ มาดูในส่วนของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นสองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะครับขอบสิบห้า ตัวนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวช่างเขายังไม่ใส่ดุมให้นะครับก็จะมีดุมปิดให้อยู่นะครับตัวนี้นะ กระจกมองข้างนะครับก็เป็นแบบโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับนี่ครับ มือจับประตูนะครับทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความหรูหรา เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Hyper Power นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งให้กำลังเพียงพอต่อการบรรทุกและการขับขี่ทั่วไปนะครับ กำลังแรงนะครับประหยัดน้ำมันนะครับสุดๆนะครับตัวนี้ ภายในนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเรื่องของกระจกประตูนะครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ มี center lock นะครับเปิดล็อกนะครับตัวนี้ แล้วก็ข้างในก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ หน้าจอแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็หน้าจอกลางนะครับเป็นขนาดเก้านิ้วนะครับเก้านิ้ว ชุดแอร์นะครับ ช่องเชื่อมต่อ นะครับต่างๆเกียร์หกสปีดนะครับ มีคอนโซลกลาง นะครับเป็นที่พักแขนในตัวนะครับ เบาะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดกระจกประตูนะครับ มีช่อง ใส่ของด้านหลังตรงเบาะคนขับนะครับผม มีช่อง เชื่อมต่อนะครับตัวนี้ เบาะก็ขนาดนี้นะครับผมกว้าง ข้างหลังข้างหลังกว้างมากนะนั่งสบาย ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับผม ดูด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็นขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ มองเห็นได้ชัดเจนส่องสว่างชัดเจนนะครับ ไฟเบรก ดวงที่สามนะครับเออ คือจับฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีกล้องมองหลัง ในตัวนะครับ ก็สะดวกสบายเวลาใส่เกียร์ถอยก็ เห็นสัญญาณภาพนะครับตัวนี้ มีกันชนท้ายมาจากโรงงานครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ตรงฝากระโปรงก็เป็นสปอยเลอร์ในตัวนะครับเพิ่มความสวยงาม โดดเด่น กุญแจนะเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้นะฮะ พอเราเปิดก็จะเป็นกระจกมองข้างกลางออกนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราล็อกรถก็ พับเก็บได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับสังเกตง่าย ว่ารถล็อกไม่ล็อกนะครับ